หากท่านใดสนใจ Robux แท้ rate ดี ต้องนี่เลย BewPakorn Shop มีทั้ง unit ให้เลือกมากมาย และรหัสไก่ตัน ไม่ว่าจะเป็น map Fisch Anime Vanguard Toilet Tower Defense Anime Reborn Anime Defender และอีกมากมาย ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยจ้า อัปเดตไปแล้วนะครับ Blox Fruits นะฮะ อัปเดตวันคริสต์มาสนั่นเอง อีเวนต์มาแล้วบูเยตินั่นมันไหม <laughs> อัปเดตเยตินะครับ ซึ่งผมก็ซื้อมาเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ฟาร์ม mastery มาแล้วนะฮะ อีเวนต์นะครับมันจะมี cooldown 1ชั่วโมงนะฮะทุกครั้ง 1 ชั่วโมงเสร็จปุ๊บมันจะมี item มานะฮะที่เป็นกล่องของขวัญเนาะซึ่งผมเก็บมา 2 รอบนะฮะก็คืออันนี้เลยแต่ยังไม่ได้เปิดนะครับ ข้างในก็จะมีหลากหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นผลไม้หรือเป็น accessory นะฮะก็จะมีเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะมีร้านค้า fragment ขึ้นมานะครับซึ่งน่าจะเอา candy มาแลกผมเก็บ candy มาแล้ว 340 นะครับ เดี๋ยวเราเลือก 500 fragment buy 500 fragment 100 candy นะครับเป็นการซื้อ fragment ด้วย candy นั่นเอง 100 candy เท่ากับ 500 fragment นะครับนะเราก็จะได้พูดง่ายว่าเอา candy 100 อันมาแลกเปลี่ยนเป็น fragment 500 อันนะครับ 500 เหรียญเนาะส่วน candy ฟาร์มจากไหนนะฮะเราฟาร์มจากตัวที่มีคำลงท้ายด้วยคำว่าเอลฮะตอนนี้ที่ผมเจอก็น่าจะเป็นโลกที่ผมฟาร์มอยู่นะโลกล่าสุดนะครับไม่ใช่โลกดิเกาะล่าสุดนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันไม่มีตัวขึ้นคำว่าเอลเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีคริสต์มาสอีกที่หนึ่งนะครับเป็นคริสต์มาส เขาเรียก limited นะฮะซึ่งเราจะต้องหา candy เพื่อมาซื้ออันนี้ใช้ 250 candy นะครับผมยังไม่พอหมวกซันต้าใช้ 500 candy นะฮะแล้วก็อันนี้ใช้ 1,000 candy นะครับไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนกัน <laughs> มันเป็นร้านค้า limited นะฮะเดี๋ยวเรา set home ไว้ก่อนนะครับแล้วก็จะมีตรงนี้อีกนะครับอีก1คนเนาะซึ่งอันนี้จะเป็นการซื้อคูณ2นะฮะก็จะมีคูณ2 15 นาทีนะครับฟื้นค่าพลังอันนี้ก็คือ เป็นการที่เรา restack เนาะ restack ซึ่งอันนี้มันจะใช้อยู่ที่ประมาณ 75 นะครับ75 candy แล้วก็อันแรก 15 นาทีใช้ 50 candy ครับส่วนอันสุดท้ายนะครับรีเผานะครับใช้ 100 candy ซึ่งผมอาจจะซื้อ restat ไว้เยอะๆเลยนะครับอาจจะซื้อไว้เยอะๆเลย <laughs> ซึ่งตัวรองก็สามารถมาฟาร์มได้นะไอตัวไหนที่ผมยังไม่ตันนะ จริงๆด่านแรกมันก็มีนะ อันนี้พอดีอีเวนต์เลยเดี๋ยวอาจจะมีคลิป noob to pro นะครับเยติเวล1ถึงเวล 2006 ภายในคลิปเดียว <laughs> โอเคเดี๋ยวไปต่อ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย AFK ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่างไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ AFK ได้ตกวันละ10 บาทสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone ถึงเวลาของการรีวิวผลเยติแล้วนะฮะมา skill Z นะครับจะเป็น skill ที่เหมือนเป็นการผลักนะครับเป็นผลักน้ำแข็งผลักใส่ไล่ส่งนะครับสามารถกดค้างได้นะฮะนี่2มืออย่างนี้นะครับแล้วมันก็ผลักไปเป็นน้ำแข็งเลยปังนี่นะครับ damage ค่อนข้างหนักอยู่นะ 3,500 นะฮะส่วนตัว X นะครับเป็นการทุ่มบอลลงพื้นนะครับนี่ผมไม่แน่ใจว่ามันปาส่วนตัว C นะครับเป็นการ พุ่งเข้าไปแล้วก็แช่แข็งคล้ายๆผลมังกรนะแต่ผลมังกรเป็นการจับทุ่มพื้นนะฮะอันนี้เป็นการเข้าไปแช่แข็งแล้วก็ผลักออกไปอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราดูอีกรอบหนึ่งนี่ฮะเป็นการพุ่งเข้าไปแช่แข็งแล้วก็ผลักนะครับพุ่งเข้าไปปั๊บแช่แข็งแล้วก็ผลักไปนะฮะส่วนตัว F นะครับเป็นการพุ่งเข้าไปเช่นกันนะครับเดี๋ยวเราหาตัวกิกกี้ก่อนไปไหนหมดแล้วอ่ะอยู่นี่ <laughs> ตัว F เป็นการพุ่งเข้าไปนะฮะแล้วก็จับทุ่มลงพื้นนะครับแล้วก็ต่อย2ทีนะครับ3ที3ทีนะฮะซึ่ง cooldown ค่อนข้างไวนิดหนึ่งนะครับส่วนตัว V นะครับเป็นMastery Level 300นะครับเราจะแปลงร่างได้นั่นเองก็ทำ damage อยู่เหมือนกันนะฮะแปลงร่างทีทำ damage 2,350 นะครับตัว Z นะครับของการแปลงร่างนะฮะเหมือนเดิมผลักไปนะครับแต่ damage จะหนักขึ้นแล้วก็มีแท่งน้ำแข็งหนามขึ้นมานะครับเอาใหม่เดี๋ยวดูอีกรอบนะครับ ปั้งนี่นะครับเป็นแท่งน้ำแข็งขึ้นมานะฮะ damage ก็หนักเอาเรื่องนะครับส่วนตัว X นะครับจะกลายเป็นการปาแทนนะครับแทนทุ่มลงพื้นเป็นก้อนน้ำแข็งนะฮะไม่ใช่ก้อนหิมะแล้ว ทุ่มลงพื้นเหมือนเดิม ทุ่มลงพื้นเหมือนเดิมโอเคขอโทษ <laughs> เป็นการทุ่มลงพื้นเหมือนเดิมนะครับนี่ซึ่งมันไม่ยอมปาให้นะผมไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันดูในคลิปมันปานะครับ นี่ทุ่มลงพื้นส่วนตัว C นะครับเสียงเหินเลยเมื่อกี้ส่วนตัว C นะฮะเป็นการพุ่งเข้าไปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็จับผลักนะครับแต่ไม่แช่แข็งเป็นผลักที่แรงกว่าเก่านะฮะส่วนตัว F นะครับเหมือนเดิมเลยพุ่งเข้าไปจับแล้วก็ต่อยนะฮะแค่นี้ฮะและการแปลงร่างนะครับสามารถวิ่งในน้ำได้นะครับเหมือนผลแมกมาเลยนะฮะนี่แต่เป็นน้ำแข็งนะครับนี่เท่มากไปเดี๋ยวผมพาไปดูเรื่องของการหา candy กันก่อนดีกว่าก่อนที่จะเอาตัวเยติไปสู้กับเจ้าทะเลนะฮะขอดูตัวเยติแบบโมเดลสวยๆสักทีหนึ่งมันสวยนะสวยจริงนะฮะสวยมากชอบอันนี้ชอบออร่าแบบหน้าไม่หมองด้วยเปลี่ยนผลไปหาเจ้าตัวที่มีคำว่าเอลตามหลังครับซึ่งผมไปฟาร์มด่านท้ายเลยนะที่ทิกิเอาโพสนะครับแล้วก็มาทิกิเอาโพสครับแล้วก็ไปข้างหลังเลยนะฮะไปตัวที่เป็นเลเวล 2,575 นะฮะจะเห็นไหมเห็นคำว่าเอลไหมจะมีหลายตัวนะครับคือเลเวลน้อยๆมันไม่ค่อยเกิดนะฮะแต่เลเวลแบบนี้มันจะมีนะครับนี่เปลี่ยนผลก่อนใช้งานไปไม่ต้องเก็บ stack นะครับในการแปลงร่างได้เลยนะฮะเราสามารถกดตีโจมตีได้ธรรมดานะครับส่วนถ้ายังไม่แปลงร่างนะครับกดตีไม่ได้นะฮะต้องแปลงร่างก่อนถึงจะกดตีได้ธรรมดานะครับแปลงร่างโอเคไหนคำว่าเอลนี่ตัวนี้ฮะตัวนี้มีคำว่าเอลลงหลังนี่มันก็จะได้ candy มา3 candy นะครับ เขากด E ดูใหม่ตรงนู้นอีกนะฮะข้างหลังตรงนี้ก็มีนะครับคำว่าเอลแล้วก็ได้ candy อีกเช่นเคยนะครับสำหรับลงท้ายด้วยคำว่าเอลเนาะโอเคถึงเวลาออกเรือนะครับเราจะไปดูกันว่าเยติกับเจ้าทะเลอันไหนมันจะแน่กว่ากันวะเดี๋ยวเราเดินชมเดี๋ยวเราเดินบนทะเลโชว์เลยอะไปหาเรือก่อน ตอนนี้หาเรือก่อนอย่าพูดเยอะ <coughs> มาแล้วฮะเจ้าทะเลแปลงร่าง มาดิหลบจูฮะ skill Z ครับผม โอ้โหโอ้โห นี่ผากไปแล้วก็ ทุ่มน้ำแข็งอ๋อมันปาได้แต่มันต้องอยู่สูงจากพื้นนิดนึงนะฮะ skill Z พุ่งไปแล้วก็ตัว F พุ่งเข้าไปอีกรอบหนึ่งไม่มี damage เลยตัว F อุ้ยแต่มันทำ damage หนักอยู่นะผมว่ายังไงมันก็สู้ได้ครับ <laughs> ผลอื่นมันก็สู้ได้เนาะ จุกสักนิดหนึ่งมีฉลามมาฮะมีฉลามมาโอ้โหแป๊บหนึ่งนะฟันแป๊บเดียวทำ damage 60,000แล้วครับผม อย่าตันดิโอ้โห damage หายเลย ตายครับอ๋อฉลามตายไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่เจ้าและเจ้าทะเลตายครับ โอเคค่อนข้างดีนะผมว่าค่อนข้างดีเลยขี่เรือได้ไหม <laughs> จะขี่เรือ ขี่เรือไม่น่าได้ครับเดี๋ยวเราลองล่องเรือออกไปสักนิดหนึ่งก่อนฮะเผื่อเจอฉลามเนาะถ้าไม่เจอค่อย แล้วผมติดน้ำแข็ง แล้วเรือติดน้ำแข็ง โอเคแข็งน้ำแข็งหายแล้วนานมาก <laughs> นานมากเพื่อนสามารถยืนบนน้ำแข็งเราได้นะครับ โดนอีกแล้ว เอาบ่เอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะเอาบ่ล่ะ ต้องการเก็บเจ้าอยู่พอดี cooldown การตีค่อนข้างช้านิดนึง เอาแล้วเรือผมหายอ๋อโอเค เฮ้ยผมชอบอ่ะผมชอบจริงคือเพื่อนน่าจะเดินตามหลังเราได้เหมือนกันนะฮะต้องแปลงร่างกลับก่อนเฮ้ยแล้วมาแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีก แล้วแปลงร่าง โอ้โหโคตรเอาผมบอกเลยตัวนี้คือตัว the best ผมแล้วผมเลิกเล่นมังกรแล้วขายขายขาย <laughs> เฮ้ยอย่าลิงเรืออะไรลิงกิ้งเรือเอ๊ะอะไรเนี่ยผมพูดอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตาย <laughs> โดนลูกกระสุนใหญ่อัดหน้าอ่ะเป็นไงเดี๋ยวเรากลับไปแลกของสักชิ้นหนึ่งก่อนขอเปิดกล่องก่อนนะฮะเลิกจัดเก็บนี่กล่องของขวัญนะครับเปิดเลยได้อะไร open งัดได้ผล <laughs> ได้ผลแฮมเบอร์เกอร์นะฮะจัดเก็บโอเค อีกอันหนึ่งครับผมมา open ปั๊บโอ้โหอีกตามเคย <laughs> จัดเก็บไม่น่าได้แล้วน่าจะเต็มฮะโอเคงั้นกินเลยแล้วกันอ่ะโอเคมาเรามาดูของชิ้นแรกก่อนว่าเขาให้อะไรเราได้บ้างนะฮะมันคืออะไรกันแน่นะครับ250 candy นะครับคืออะไรเอ่ยนี่เป็นหมวกเอลครับผมหมวกคริสต์มาสนั่นเองอันแค่นี้ครับ <laughs> คลิปนี้ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับผลเยติผมว่าผมชอบนะโดยส่วนตัวผมชอบนะฮะถ้าเอาพูดกันความจริงก็น่าจะเป็นไม่ได้เก่งมากนะฮะแต่ก็ไม่ได้กากนะครับน่าจะพอตัวอยู่น่าจะเอาเรื่องอยู่นะฮะสำหรับผลนี้นะฮะโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าฮะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไปแล้วบ๊ายบายนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับผมเจอกันฮะ
There's one thing I need from you. Can you come?